เจอคนหวงหนึ่งอัตราจ้า แดนคอมเมนต์หลังแพตตี้เปิดไหล่ใส่สีเขียว หน้าหนาวประเทศไทยมาไวไปไวยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เพิ่งจะเตรียมซื้อเสื้อกันหนาวกัน ของยังไม่ทันมาส่งเลย เอาหายหนาวกันซะแล้ว งานนี้ทำเอาหลายคนเสียดายไม่น้อยเลยทีเดียวที่ต้องมารอลุ้นกันว่าช่วงสิ้นปีเนี่ยจะกลับมาหนาวอีกหรือไม่ ไม่แพ้แม้แต่นักแสดงสาวหน้าเด็กตลอดกาลอย่างแพตตี้ อังศุมาลิน ที่ก็ออกอาการเสียดายไม่น้อยเลย ต้องขอโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่น คุณพี่ลมหนาวอย่าเพิ่งหนีน้องไปสิจ๊ะ แต่ภาพที่โพสต์ดันสวนทางกับแคปชั่นซะงั้น เพราะในภาพแพตตี้ใส่เปิดไหล่สีเขียวไปเลยสิคะ โอ้โห ออร่าวิ้งมาก ทำเอาหวานใจอย่างแดนวรเวชถึงกับต้องรีบมาคอมเมนต์ ถ้าจะเปิดไหล่ขนาดนี้ ใส่แล้วก็เป็นรูปอีโมจิรูปบิกินี่เลยดีกว่า งานนี้โดนแซวหนักสุด รับบทคนหวงหนึ่งอัตรา ก็อย่างที่เห็นกันอยู่ว่าแพตตี้น่ารักขนาดไหนเวลาไม่อาจจะทำร้ายเธอได้เลยหน้าเด็กตลอดกาล น่ารักขนาดนี้จะไม่ให้พี่แดนหวงได้ยังไงล่ะจ๊ะ